สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับรายการลุงใหญ่พาลอง
ลุงใหญ่พาลองเย้ วันนี้นะคะเรามีรายการใหม่นะคะ มานำเสนอกันนะคะ รายการลุงใหญ่พาลองนะคะ เราจะนำวัตถุดิบนะคะ จากร้านสเต็กลุงใหญ่นะคะนำไปประกอบอาหารที่บ้านนะคะ
เดี๋ยววันนี้เมนูจะมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูเล ย
ค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่สามารถทำได้ด้วยไมโครเวฟค่ะ เป็นเมนูปลาดอลลี่นึ่งมะนาวค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีปลาดอลลี่1ตัวพริกกระเทียม ต้นหอม แล้วก็มะนาวฝานบางๆนะคะ แล้วก็จะมีซอสซีฟู้ดค่ะ ของทางสเต็กลุงใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาซอสซีฟู้ดนะคะราดไปที่ตัวปลาดอลลี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟกันค่ะ ปลาดอลลี่นะคะที่เราเอาราดซอสซีฟู้ดไปเข้าไมโครเวฟค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เวลา 3-5 นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดของปลานะคะ พอได้มาแล้วเราจะมาโรยพริกกระเทียมแล้วก็ต้นหอมกันค่ะ ค่ะเสร็จกันไปแล้วนะคะ กับเมนูปลาดอลลี่นึ่งมะนาวค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่สามารถทำได้กับไมโครเวฟค่ะ
มาถึงเมนูนะคะ เมนูนี้จะพิเศษนิดนึงนะ ดูจากแบบว่าความอลังการของเครื่องทั้งหลายแล้วนะคะ ก็คือข้าวยำอกไก่พริกไทยดำแซ่บนะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ก็คือสามารถสั่งที่เราได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแป้งแห้งทอดกรอบสั่งที่เราได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้เป็นเกล็ดขนมปังนะคะ นางเอกของเรานะคะ คืออกไก่พริกไทยดำนะคะ สามารถนำไปทำอะไรได้หลายอย่างมากผักชีต้นหอมนะคะพริก หอมหัวใหญ่นะคะผงลาบอันนี้ก็จากเราได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ซอสซีฟู้ดนะคะมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดไก่นะคะ วิธีการทอดไก่ของเราก็ง่ายๆเลยนะคะ เราจะชุบแป้งแห้งนะคะ แป้งเปียก แล้วก็เกล็ดขนมปังนะคะ เรียงตามนี้เลย ข้อดีของการทำไก่ทอดชุบแป้งพวกนี้มันจะทำให้แบบว่าไก่เรามันใหญ่โตขึ้นสังเกตได้นะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบจริงๆอ่ะถ้าใครไม่ชอบเกล็ดขนมปังก็ชุบแค่แป้งแห้งแป้งเปียกก็ได้ ชุบเสร็จแล้วลงทอดกันเลยค่ะ เราทอดไก่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นแล้วก็มายำกันเลยนะ เห็นไหมว่าความกรอบของแป้งเราเนี่ยมันคือแบบว่ากรอบทะลุทะลวงนะกรอบไปในโลกหน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักไก่ไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาผสมอีตัวน้ำยำกันก่อนนะพักไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราใส่ไก่ลงไปกับซอสเลยอะเดี๋ยวมันจะไม่กรอบ เดี๋ยวมันจะเหี่ยว เมนูนี้เราใช้ทั้งตัวซอสซีฟู้ดแล้วก็ผงลาบนะคะ เพราะว่าเราจะช่วยให้ตัวซอสซีฟู้ดอะมันทำให้ไก่เปียกหน่อยๆ แล้วจะได้แบบว่าเกาะผงลาบดีๆ อันนี้เราใส่แค่ประมาณช้อนโต๊ะก็พอค่ะ อันนี้ก็ใส่ประมาณแบบประมาณครึ่งช้อนโต๊ะละกัน ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ผักชีค่ะ พริกก็เช่นกันนะ ใครชอบทานเผ็ดก็แบบใส่ไปได้เต็มที่เลย อันนี้แบบว่าเอาแบบว่าแค่ประมาณ1ช้อนชานะมาตรฐาน อ่ะ อันนี้เราก็คลุกให้มันเข้ากัน หลังจากเราได้แล้ว เอาไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ มาคลุกเสร็จแล้วนะคะ เราจัดลงจานกันเลยค่ะ ตกแต่งด้วยต้นหอมผักชีนิดนึง เรียบร้อยแล้วจ้า ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะกับเมนูข้าวยำอกไก่พริกไทยดำแซ่บนะคะ ก็ใครที่ชอบทานของแซ่บหรือแบบว่าเมนูง่ายๆนะคะ ก็ทำตามกันได้
อันนี้นะคะจะเป็นเมนูสปาเกตตี้ต้มยำค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีสปาเกตตี้ที่ต้มสุกไว้แล้วค่ะ หมูบดพริกไทยดำของทางสเต็กลุงใหญ่ค่ะ ไข่ไก่ไส้กรอกผักค่ะ ผักก็เลือกตามใจชอบเลย แล้วก็มีซอสต้มยำค่ะ อันนี้ก็ของทางสเต็กลุงใหญ่เหมือนกัน แล้วก็จะมีผักชีค่ะไว้ตกแต่งหน้า เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีการต้มสปาเกตตี้นะคะ ก็คือใส่น้ำให้ สูงหน่อยค่ะ ให้เต็มเส้นนะคะ แล้วก็ต้มให้เดือด ใส่น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่เส้นลงไป ต้มนะคะ ใช้เวลาประมาณ 7-9 นาทีค่ะ พอสุกแล้วก็เอาไปสะเด็ดน้ำ แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้ 3-5 วันค่ะ
จริงๆวัตถุดิบที่เห็นทุกอย่างในช่องของเรานะคะ ก็ยังไงถ้าสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้ อย่างตัวแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตของเราก็ มีที่สเต็กลุงใหญ่เหมือนกัน มีขายเหมือนกันนะคะ แล้วก็หมูบดพริกไทยดำนะคะ เรามีปริมาณขายเป็น1โลนะคะ สามารถนำไปต้มก็ได้ หรือว่าทำเบอร์เกอร์แล้วเอาไปย่างก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เส้นสปาเกตตี้ตัวนี้เราจะขายเป็นห่อละประมาณ500 กรัม จะเอาไปต้มหรือว่าต้มเสร็จแล้วเอาไปผัดกับซอสมะเขือเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ตามใจชอบเลย อ่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะ เราก็ใส่ เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ลงไปก่อนนะ ค่ะตัวซอสต้มยำเมื่อกี้ลืมแนะนำนะคะซอสต้มยำนะคะก็เป็นสูตรของทางร้านนะคะซอสของเราเนี่ยจริงๆก็กลมกล่อมอยู่แล้วลองไปใช้ก่อนทานสปาเกตตี้ก็ได้หรือว่าต้มก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปได้เลยแล้วก็คนนะคะให้มันละลายไปกับน้ำที่เราต้มเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ นำหมูบดไปเลยนะคะขออนุญาตใช้มือเนาะ เราก็ปั้นนะคะเหมือนเราปั้นแบบว่าเรียกว่าปั้นอะไรนะหมูต้มจืดอะ
ปั้นหมูต้มจืด
หมูต้มจืดจะเล็กจะใหญ่แล้วแต่เลยนะคะ เราก็ใส่ตัวผักลงไปนะคะจะเป็นผักลวกที่ลวกแล้วหรือว่าจะเป็นผักสดก็ได้นะคะใครที่ชอบทานแบบกะหล่ำปีผักกาดขาวอะไรก็ใส่ลงไปได้มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ตัวไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตลงไปเลยค่ะหลังจากนี้ก็ตามด้วยเส้นเลยค่ะเพราะว่าไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตของเราอ่ะเป็นไส้กรอกที่ สุกแล้ว
ทำสุกแล้ว
ใช่แล้วก็แข็งแบบแช่แข็งนะคะแล้วก็ส่งถึงมือลูกค้าได้แบบว่ารวดเร็วทันใจแน่นอน ใส่เส้นลงไปเลยดีกว่าค่ะ แนะนำนะคะว่าให้ชิมก่อนเพราะว่าซอสต้มยำของเราอ่ะมันอร่อยอร่อยจริงๆไม่เชื่อก็สั่งได้ นี่ไม่ได้อยากขายของอ่ะอยากขายของอ่ะจริงๆ
สั่งได้ Shopee
พอมันเดือดแล้วนะคะเดือดปุดๆๆๆอย่างเงี้ยปิดแก๊สได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยว
ลืมไข่
เราปิดแก๊สแล้วเราก็ตอกลงไปเพื่อแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ให้มันแบบว่า
ออนเซนออนเซน เราปิดเลยนะคะ
เยิ้มๆ
นี่ปอกไข่ลงไปแล้วแตกนี่อายเลยนะเนี่ย เฮ้ยไม่แตกหรอก
ค่ะก็เสร็จไปแล้วนะคะกับเมนูสปาเกตตี้ต้มยำค่ะเมนูทั้งหมดสามารถดูได้ใน YouTube แล้วก็วัตถุดิบสามารถซื้อได้ใน Shopee นะคะเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะหรือว่าสแกน QR code ได้เลยนะคะ
น้องคะลากันไปดีกว่า
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าค่ะ
สวัสดีจ้า